สามครับ ขออนุญาตกล้องนี้ครับ ขอบคุณครับ
ตรงนี้หน่อยนะครับ ขออนุญาตกล้องนี้หน่อยนะครับ
การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจจากการจัดงานกีฬาในครั้งนี้ ซึ่งโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับท่านผู้ว่า
สมาคมกีฬา Football แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ท่านนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ ผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านประเทศไทยนะครับ ที่กรุณา ให้จังหวัดกาญจนบุรีได้รับเกียรติเป็นการความร่วมมือจากภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาชนนะครับ เพื่อให้การครับเรามีการเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัย การจราจร การคมนาคม การเปลี่ยนของเมืองกาญอย่างลึกซึ้ง ผมเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าการแข่งขันในครั้งนี้ไม่เป็นเพียงการ
ท่านผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ภาครัฐภาคเอกชนแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรีผมคิดว่า วันนี้มันเป็น hot issue ที่พูดคุยกันในจังหวัดเลยว่าอีเวนท์ที่ เป็น passion เป็น motivation ให้กับ ทิศทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเป็นอาชีพ การสร้างเศรษฐกิจในจังหวัดได้เดินทางได้ฟรี แล้วก็คงคิดว่าเป็นหนึ่งใน infra อบจเอง โดยเฉพาะกองท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยทุ่มเต็มความสามารถเลย แล้วก็รับชมเนี่ยจะได้ experience ใหม่ๆ ไม่เหมือนการแข่งขันเดิมๆที่ผ่านมา
ที่แล้วจังหวัดที่ถูกเลือกนะคะก็คือสงขลานะคะก็สงขลาก็ได้ทำลายที่นั่งกลายเป็น 14,000 ที่นั่ง แป้งเชื่อนะคะว่าวันที่ 4 จังหวัดใกล้เคียงกันสุพรรณอุทัยหรือแม้กระทั่งคนกรุงเทพและก็คนทุกภาคข่าวดีจาก แฟนบอลจากเชียร์ไทยพาวเวอร์บอกเลยว่ามาถึงให้ต้องขอขอบคุณจังหวัดกาญจนบุรีนะคะอบจจังหวัดกาญจนบุรีนะคะและทุกภาคส่วนนะคะที่ร่วมกันทำ
นะครับมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับได้เห็นถึงความตั้งใจครับความพร้อมรวมถึงความคาดหวังของทีมชาติไทยครับ So here right now on the stage, ladies and gentlemen, it is the official of
รูปด้านหน้าค่ะก็จะประกอบไปด้วยทีมชาติฮ่องกงไชน่าและก็ฟิจินั่นเองค่ะ ลูกบอลเย็นหรือร้อนคะไม่ใช่ จับได้เลยค่ะ เปิดเลยค่ะ แต่ท่านนายกรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอให้ท่านผู้ว่าเปิดก่อนค่ะ ใครคะ ขอเสียงปรบมือค่ะและแน่นอนนะคะว่าเกมแรกนะคะทีมชาติไทยค่ะ
Kings Cup 2025 mark on this football ของครอบครัวสื่อมวลชนทุกท่านครับในการเป็นกระบอกเสียง ประชาสัมพันธ์งานในครั้งนี้ครับออกไปในวง